อีกอันหนึ่งค่ะ มัดเสร็จอีกอันหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ พอเรามัดแล้วมันดูสวยเนาะ สวยกว่าตอนที่เราไม่มัดเนาะ มัดแล้วดูดีเนาะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านพบกันอีกแล้วนะคะกับ pick happy time แม่บ้านประยุกต์ค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในสวนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เสื้อตัวเดิมค่ะเสื้อลายตัวเดิมนะคะเพราะว่าปิ๊กชอบใส่เสื้อตัวนี้เวลาเข้าสวนมันเย็นดีค่ะ แล้วก็หมวกใบเก่าๆนะคะ แต่ว่าที่ไม่เก่าก็คือวันนี้เรื่องใหม่ก็คือเรื่องที่ดีก็คือเราจะมาถอนกระเทียมกันค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ทดลองถอนดูแล้วนะคะ มันจะเป็นหัวมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรปิ๊กจะเอาไปทำกระเทียมดองค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปถอนกระเทียมกันนะคะ ปิ๊กก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ รับชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับปิ๊กจะใช้ส้อมนะคะใช้ส้อมขุดนะคะ เหตุผลที่จะถอนกระเทียมแต่ว่าหัวยังไม่ค่อยลงโตเท่าไหร่ยังไม่แก่จัดก็เพราะว่าตรงนี้อยากจะเอาปลูกผักใหม่ค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เนื้อที่ปลูกผักนะคะ พอดีกระเทียมแห้งเนี่ยเราสามารถซื้อมาซื้อมาทานได้นะคะแต่ว่า กระเทียมดองนี่ ถ้าเรามีมีทำเองก็จะอร่อยค่ะมันก็มีขายนะคะแต่ว่าปิ๊กอยากจะทดลองเอากระเทียมที่เราปลูกสดๆแบบนี้มาทำกระเทียมดองดูค่ะว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ ก็ตรงนี้ปิ๊กก็จะวางบล็อกวางกล่องบล็อกปลูกผักอีกค่ะก็เลยต้องถอน เดี๋ยวเราลองถอนตรงข้างหน้านี้เลยนะคะ ทำแบบนี้ก็ดีค่ะ เพราะว่า ตรงนี้ปิ๊กก็จะต้องพรวนดินปลูกผักอยู่แล้วนะคะ มันก็จะได้ง่ายขึ้นค่ะ ใบมันงามเกินไปค่ะ แล้วก็พอดีอันนี้ อันนี้ปิ๊กลงลงกระเทียมช้าไป ที่ชุดก่อนปิ๊กลงลงเดือนกันยา อันนี้ลงเดือนพฤศจิกาค่ะ พฤศจิกา มันก็เลยโตโตช้าพอถึงหน้าร้อนมาหัวยังไม่ทันทันแก่ โอ้ อันนี้ใหญ่อยู่นะคะเนี่ย
ใบใบเขียวๆปิ๊กก็จะเอาทำกระเทียมดองด้วยนะคะ
โอ้ อันนี้ต้นผักค่ะ ผักตังโอค่ะ ออกเมล็ด อาจจะไม่ใช่เกษตรกร ตัวอย่างนะคะ <laughs> ทำไปตามประสาค่ะ อาจจะทำไม่ถูกวิธีอะไรนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ คนที่เขามีประสบการณ์เขา เป็นการเกษตรจริงๆเนาะ ใบกระเทียมก็ตัดเอาไว้ทำอาหารได้เนาะ นี่ค่ะ ใบเขาสวยมากเลย ใบเขางามมากค่ะ ปิ๊กจะตัดไว้นะคะ ตัดเอาใบเก๋ๆออกแล้วก็เอาเขียวๆเอาไว้เอาไว้ใส่ทำอาหาร อันนี้ อันนี้หัวสีขาวนี่จะโตเร็วกว่าหัวสีแดงเนาะ นี่ค่ะ พอได้อยู่เนาะ อันนี้อันนี้ต้นผัก เก็บไว้ก่อนให้ให้เขาเมล็ดเขาแก่ก่อนค่ะที่จะเอากลับไปปลูกที่เมืองไทย เสียดายเขา ชุดก่อนนะจะเป็นหัวเล็กนะคะ ไม่ใช่ค่ะเป็นกระเทียมขาวค่ะ แล้วก็หัวหัวเขาสวยมากปิ๊กปลูกได้เป็นกระเทียมโทนหมดเลยค่ะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะ ก็ปลูกมาเยอะค่ะปลูกนิดเดียว โอ้อันนี้สวยมากเลยค่ะมากเลยค่ะ หัวใหญ่มากเลย สวยค่ะ สวยทุกอันเลยค่ะ เขากำลังเริ่มลงหัวพอดีนะคะทำกระเทียมดองนี่แหละพอดีเลย ยังไม่แก่จัดมาก กินสดดิบๆก็อร่อยนะคะ กระเทียมแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ กระเทียมของ ที่ที่ปลูกไว้ กระเทียมที่ปลูกไว้ งามไหมคะ ตอนนี้ปิ๊กก็ถอนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณสัก ประมาณสามกิโลค่ะ สามสี่โล ปิ๊กก็จะเอาไปทำกระเทียมดองค่ะ หรืออาจจะเอาทำเป็นกระเทียมแห้งไว้บ้างนะคะ งามมากเลย เขาต้องขอดแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราทำแห้งแล้วต้องเก็บไว้แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ นี่อีกอันหนึ่งปิ๊กมัดเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ปิ๊กไม่ได้มัดนะ อันนี้ค่ะ มัดแล้วดูดีเนาะ ขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่และคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปวันนี้ถอนกระเทียมก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลากันที่กระเทียมสวยๆนี้นะคะ เดี๋ยวตอนที่ทำกระเทียมดองปิ๊กจะเอามาให้ชมอีกทีหนึ่งค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดีใจจังเลย ได้กระเทียมสวยๆแล้ว นะคะ ต้องลองก่อนนะคะ